อ่าสวัสดีวันจันทร์นะคะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามที่ถามกันมาบ่อยๆอีกเรื่องหนึ่งอ่ะเอาเอาอันคำคำถามเก่าแล้วก็ถามมาบ่อยว่า Hang-Ley คือตัวอะไร Hang-Ley เป็นกระรอกดินนะคะ หรือว่า Prairie Dog นะคะ นี่ตัวใหญ่ๆเบิ่มๆอ่าแต่ทีนี้จะชอบมีคำถามกันมาบ่อยๆมากเลยว่า กัดไหมเลี้ยงกระรอกกัดไหมต่อให้เชื่องแค่ไหน ก็กัดนะคะ กัดแล้วก็แทะด้วย แต่กัดในที่นี้เนี่ยอ่าไปไล่พี่จี๊ดใหญ่นะ กัดในที่นี้เนี่ย กัดแรงกัดเบาต่างกันไปบางทีเขาเล่นหรือเขาอะไรเงี้ยยังไงก็คือเขาเรียกว่าอะไรสัญชาตญาณมันก็กัดอยู่แล้วนะ มันก็มีบางทีเขาก็ไม่ได้ตั้งใจกัดเราแรงหรอกแต่ว่าฟันเขาอะคมนะ นอกจากนั้นเขาก็ยังเป็นสัตว์ฟันแทะและทำลายข้าวของ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกัน นี่ ตัวอย่างนะคะ นี่เก้าอี้หนัง ตัวละสองพัน แหลกมีสี่ตัวนะคะ เป็นรูทุกตัว นี่เห็นนะ นี่เลี้ยงกระรอกต้องทำใจนะ วอลเปเปอร์ วอลเปเปอร์มันมองไม่เห็นนะ อืม อันนี้ดีกว่า ผ้าม่านนะคะ ผ้าม่านเป็นรูเห็นนะ ว่ากรงมันตั้งอยู่ข้างๆ นี่ฝีมือ มะยมนั่นเอง ใครทำของมามีนี่มะยม อืม นอกจากนี้ก็ยังมีอื่นๆอีก อย่าง Hang-Ley ก็กัดแทะหลายอย่างอยู่นะคะ นี่เก้าอี้เห็นนะ ทุกตัว แหว่งเป็นรูนะคะ บางทีเราเล่นกับเขามันก็มีกัดบ้างอะไรบ้าง บางทีขัดใจหรือไม่ถูกใจนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ Hang-Ley หายไปไหน เอาไว้มาตอบคำถามกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย